สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง BotanBetaTV ฝากกดติดตาม กดแชร์ และกด subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับช่อง BotanBetaTV ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ พวกเรากับช่อง BotanBetaTV ค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ขออนุญาตที่มีเสียงรบกวนนิดนึงนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เราจะมาเล่นเกมกับเพื่อนนะคะ เราจะเล่นสอง map ด้วยกัน map Bumble Obby กับ Brookhaven นะคะทุกคน อุ้ยเมื่อกี้ชูนิ้วไม่สุภาพนิดนึงขอโทษด้วยนะคะทุกคนขออภัยด้วย ก็รอเพื่อนอาบน้ำสักนิดหนึ่งก่อนนะ เดี๋ยวถ้าเพื่อนอาบน้ำเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวเราก็จะวิดีโอคอลในเวลานั้นเลย เดี๋ยวตอนนี้ขอรอเพื่อนก่อนนะคะ แต่ตอนนี้นะคะก็จะมาทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ ก่อนเนาะ มา ขึ้นไหมทุกคน ฟินไหมคะ ถ้าไม่ค่อยฟินเท่าไหร่เดี๋ยวเราเปลี่ยนของ อันนี้ไม่รู้ว่าฟินหรือเปล่า ไม่ฟินมั้ง เดี๋ยวหาของก่อน เราก็จะเอาพัดลม พัดลมมา ก็อันนี้ไม่ค่อยจะฟินมากหรอก เดี๋ยวเอาเก็บไป เอา เอาติดของเล่น เอา เมื่อกี้ฟัง เอ เอส เอ็ม อาร์ แล้วเป็นยังไงกันบ้าง เอ เอส เอ็ม อาร์ รอเพื่อนเนาะ สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้ก็
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
จะมา <laughs>
โอเคเข้าเลยไป
ตอนนี้นี้นะคะ เราจะไปเข้า Roblox กันเลยนะคะ บายกัน ตอนนี้ก็ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ รอเนาะ เอ เอส เอ็ม อาร์ รอ ใช่ Bumblebee
เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรอ่ะ
นั่นไงกินเครื่องได้แล้ว แล้วทำไมของเธอมันตะแคงได้อะแต่เรามันตะแคงไม่ได้ แล้วก็ทำ เอ เอส เอ็ม อาร์ รอ มานะทุกคน ตอนนี้เราก็จะ เราก็จะ อ่า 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 ไอครีม ไอครีม ผมเรามันค้าง ไอครีม ของเรามันค้าง ของเรามันค้าง ตอนนี้นะคะ เราอยู่เลเวลหนึ่งนะคะ ยังสองเปอร์เซ็นต์อยู่เลยอ่ะทุกคน คือเครื่องมันค้างมากเลยเนาะ ไอครีมมันมองเรา ไอครีมมองเรานะ อ่า ตอนนี้นะคะ เราก็เริ่มเลยนะคะ เอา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 แล้วมันก็เอามันตะแคงยังไงดีล่ะทีนี้ โอเค ได้ ได้แคงได้แล้ว โอเค ไม่รู้ว่าจะค้างก็เดิมไหมก็ไม่รู้อ่ะ ของเครื่องเรานะมันชอบค้างนะทุกคน อ่ะ ขึ้น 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 อ่า นำมาขึ้น ขึ้น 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 เอามาขึ้น มาขึ้น มาขึ้น โอเค โอ้ย โอ้ย ระวังค้าง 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 เออ กุย เออ ถึงเลเวลสี่แล้วนะคะของเรา ครีมถึงเลเวลไหนแล้วอ่ะ
สอง
ฮะ <laughs> เดี๋ยวเรารอครีมก่อนนะทุกคน ครีมอยู่ไหนแล้วอ่ะ นั่นไงครีม เดี๋ยวเราส่งให้แดนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะกำลังตามเราแล้วค่ะทุกคน นั่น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 ถึงเลเวลสี่แล้ว ครีม รีบเก็บแก็บรีบเรียกอ่ะ <laughs> ไอครีมมาแล้วค่ะทุกคน มามามาอ่าอ่าเอาเบคอน เบคอน เบคอนดำดำหน้าเราไปนะ เบคอนดำตามหน้าเราไป โอ้โอ้โอ้ค้างค้างค้างดีไม่น่ามาค้างนี่ โอเค เอาเบคอนนำหน้าเราไปแล้ว เบคอนนำหน้าเรากับครีมไปแล้วค่ะทุกคน ต่อไป เอาเราก็ตามหลังเบคอนไปเลยสิครับ รออะไร อ่า
นั่นไงข้างหลัง
<laughs> นี่ได้ เบคอนเหรอ เบคอน ของเรา โทรศัพท์เรามันค้างนิดนึงนะทุกคน มันนิดนึง เพราะว่าเรามันทึกหน้าจอไปด้วย แล้วก็มันพูดไปด้วยเนาะ เราใส่หูฟังไปด้วยไง ตอนนี้นะคะ เราก็สไลด์ไปเลยครับแลนสไลด์เลยครับผม <laughs> สไลด์ อ่า เรามาถึงที่รอคอยกันแล้ว อ่ะ เรามากระโดดข้ามวันนี้ได้ไหม อ้าว ตุย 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 อ้าว ไอ้คิมก็ตุย นะ เราขึ้นอันนี้ดีกว่ามั้ง ไอ้สีขาวๆน่ะ ไอ้สีขาวๆ เราขึ้นสีขาวๆดีกว่ามั้ง ดีกว่ากระโดดข้ามแล้วก็ตุยอีก
โอเคได้แล้ว
เอ้ย เกมทำได้ไงอ่ะ ไอ้เกมทำได้ไงอ่ะ เรายังเลเวลสิบสองอยู่เลยนะ เลเวลยี่สิบสี่อยู่เลย อ่า เลเวลสิบสามแล้ว ยังทำหน้าเฉยอยู่เลยในแนวท่าแบบนี้ อ่ะไอคิมไอคิมไอคิมเธอหันหน้ามาที่เราด้วยนะเมื่อกี้ หันหน้ามาที่เราเต็มๆเลย อ่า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 เอ้ยผมผมติดปากผมติดปาก เมื่อกี้ผมติดปากนะทุกคน อ่าอ่าครีมตำหลังเราแล้วอ่าอ่าอ่า ครีมระวังตกด้วยนะเราอยู่ตรงหน้าเธอ วายวายวายเกือบตกเมื่อกี้ เกือบตกอ่ะทุกคน เลเวลสิบเจ็ดแล้วก็ยังหน้าเฉยเฉยสามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ โอเค อ่า ก็ยังหน้าเฉยเหมือนเดิม ยังหน้าเฉยเหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนแปลง อ่าอ่าอ่ารอบนี้มาถึงรอบนี้แล้ว <laughs> ชนกันด้วยนะชนกันด้วยโอเค ทุเรียนอาบูตังอ่ารอบนี้ใส่แว่นเท่แล้ว รอบนี้ใส่แว่นเท่แล้ว เออมีอีโมจิเท่เท่แล้ว ตัวนี้นะคะเราก็มาถึงไอ้ลูกวงกลมอันนี้แล้วนะคะทุกคนเลเวลสิบสองยี่สิบเลเวลยี่สิบสองเอ้ยถูกแล้ว อ่าเลเวลยี่สิบสามแล้วก็ยังใส่แว่นเท่ๆเหมือนเดิมค่ะ อ่าอ่าตอนนี้คุณครีมมี่นะคะก็ยังตามหลังเราเหมือนเดิม ก็ยังตามหลังเราเหมือนเดิมเนาะ ขึ้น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 โอเค ต่อไปเราก็มาเดินตามไอ้เส้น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 คล้ายๆไม้บรรทัดเนาะ ไม่รู้คล้ายๆอะไรก็เรียกว่าคล้ายๆบรรทัดไปก่อน อ่าอ่ากระโดดเข้าไปกระโดดเข้าไป อันนี้จากเล็กไปใหญ่ จะใหญ่ไปเล็กโอ้โหถ้าพูดไม่ชัดต้องขออภัยด้วย มา ออกมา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 โอ้ยครีมไปนู่นแล้ว ครีมตอนนี้นะครับคุณครีมนะครับ ก็นำหน้าเราไปที่เรียบร้อยได้แล้ว อ่ามาถึงอันนี้แล้วสีพัดเทลชัดเจนเลย อ่าต่อไป <laughs> โอ้โหของครีมเดินตรงแบบไม่เกรงใจใคร เฮ้ยรางวัลตกด้วยนะตรงเนี้ยไอเลเวล สามสิบสี่อะเลเวลสามสิบสี่แล้ว มีแว่นตาสีอะไรไม่รู้อะ เออ เลเวลอ่าเลเวลยี่สิบห้าแล้วเออสามสิบห้าเอ้ยถูกแล้วเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เฮ้ยพูดผิดไปทั่วแหละ โอเคเลเวลสามสิบหกแล้ว <laughs> เมื่อกี้ครีมเกือบตกเมื่อกี้ครีมเกือบตกด้วยนะเมื่อกี้ อ่าอ่าอ่าตัวตรงหน้าไปเจ็ดสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้ว ตอนนี้เราขอดูเบ็ดก่อนนะ สามสิบสามสิบเปอร์เซ็นต์โอ้โหเอ้ย <laughs> เออ ตอนนี้เราก็เดินตรงหน้าไปนะ เดินตรงหน้าไป
สี่สิบแล้ว
เอ้ยผมเดินสี่สิบแล้วเหรออ้าตอนนี้เป็นสาย happy happy เป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนดูตรงหน้าเราสิ นี่มันจะมีกล่องปริศนาอะไรไม่รู้นะ มันมีกล่องปริศนาสีแดงๆตั้งตอนนี้เราไม่รู้เลยว่ามันคือกล่องปริศนาอะไร มันจะพาเราไปที่ไหน หรือว่าจะไปที่แบบกระโดดอันไหนอันหนึ่งแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ อ่า ตอนนี้นะครับคุณครีมนะครับ ก็เดินหน้าเราไปที่เรียบร้อยนะ อ่าอ่า
ไม่ได้อยู่
ครีมครีมเราเข้าด้วยดิ ตอนนี้นะครับคุณครีมนะครับ ก็กระโดดนะครับ
ตามหลังเรา เช่นเคย
เห็น ตอนนี้นะครับ ก็ขึ้นนะครับ เออเอาเอาเมื่อกี้เกือบตกไปที่เรียบร้อย เอ้ย อย่าตก อย่าตกนะ อย่าตกนะ อ่า ตอนนี้เลเวลสี่สิบหกก็เดินหน้าแบบไม่เกรงใจใครเลย อันนี้ก็เดินหน้าแบบไม่เกรงใจใคร อุ้ยมี เมื่อกี้มีคนตกด้วย อ่า เราก็ใกล้ถึงเส้นชัยไปที่เรียบร้อยแล้ว ทุกคนค่ะ ไหนครีมเอ่ย ไม่เห็นเลย เอ้า ครีมตามหลังเรามา ครีมระวังตกด้วยนะ โอ้ย ครีม ไอ้ครีมเหมือน เหมือนวิ่งที่โรงเรียนเลยอ่ะ วิ่งเร็วเหมือนที่โรงเรียนเลย เออ ไอ้ครีม เดี๋ยวว่าอินเทอร์เน็ตเธอมันแรง อันนี้มันคืออะไรเนี่ย รับเกียร์ฟรี รับเกียร์ฟรีอะไรไม่รู้เนาะ อ่า อ้าว อินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตนะ อ่า ตอนนี้เราก็ถึงรับเกียร์ฟรีแล้ว ถึงชั้นไทยเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ก็รอครีมก่อน เอ้า เอ้า ครีมไปไหน ครีมไปไหนอะเมื่อกี้ ทำไมเจอใครไม่รู้อะ อ้าว เอารู้ เอ้า เมื่อกี้ครีมยังตามหลังเรามาอยู่เลยเนาะ เดี๋ยวค่อยเจอกันที่ map Brookhaven นะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ใน map Brookhaven กันแล้วนะ แต่เราไม่รู้ว่าจะเดินยังไงดี เอ้าเราเดินลำบากซะอีก เดินลำบากซะอีก พวกเรา เดินลำบากซะอีก เอ้ย ทำไม Brookhaven มันเป็นอย่างนี้อ่ะ เออ เออทำไมมันเป็นอย่างนี้ ครีม ครีมเธอได้ยินเราไหมเนี่ย ครีม
ได้ยิน
อ่าแต่ไอ้ไอ้ครีมก็ยังยืนยืนเฉยๆนะครับ
ออกแบบ
ครีมครับ ครีมคอยสะคอยกระโดดอยู่นะครับตอนนี้ ตอนนี้เราก็ยังกระโดดอยู่เนาะ
ออกแบบเหรอ
เราไปออกแมป เฮ้ยเราไปเอา
เปลี่ยน
อ้าว
อ๋อนี่นะ
ฮะ
นี่ไงเจอแ
เจอแล้วไหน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 ครีมครีมไม่เห็นเลย <laughs> เอ้ยแล้วทำไมเหล็กเปื่อยแม่งเรามันเป็นอย่างนั้นนะมันขยายขยายไปขยายมาอย่างนั้นแหละ มันขยายไปขยายมา ถ้าเธอไม่เชื่อเธอไปอยู่ในคลิปเธอไปดูในคลิป ยูทูบ ของเราไม่เห็นแมวเธอด้วย ครีมอยู่ไหนอ่ะครีมมันตึกมันกระโดดกระโดดกระโดดเลย ครีมอยู่ไหนครีมอยู่ไหนโอ้ยโอ้ยโอ้ยครีมครีมครีม ครีมโทรศัพท์เรามันมันขยายไปขยายมา summer camp อยู่ไหน summer camp อยู่ไหน
เดี๋ยวเธอเอ้ย
โอเค เออเครื่องเรามันรู้สึกแบบ มันรู้สึกแบบเออมัน มันค้างเนาะหรือว่ามันอย่างมันมันมันค้างบ้างขยายไปขยายมาบ้างอะ ทุกคนดูดูของเรานะมันขยายไปขยายมาอยู่นั่นแหละ พอเราจับปุ๊บอ้าวมันขยาย ครีมครีมไปเจออ้าวอ้าวมันขยายมาขยายมาอยู่แล้วอ่ะ เออขยายไปขยายมา เอาครีมมันเออเอ้ยขึ้นไม่ได้แล้วอ่ะ ขึ้นไม่ได้อีกแล้วอ่ะโอเคขึ้นได้ละ ตอนนี้นะคะครีมนะคะก็จะพาไปที่ summer camp อ่า เออเสียงแพร่มาจากไหน ตอนนี้ครีมครีม ครีมนะคะจะพาเราเขาไปนะคะไปที่ summer camp เครื่องมันค้างเนาะของเราเครื่องมันค้าง
มีกระเรียวเกออุ้ยมีคนสร้างบ้านตรงนั้น
เห็นเราเห็นแล้วเห็นแล้วเราเห็นแล้ว บ้านเขาดูดีมากอ่ารถจมน้ำรถจมน้ำเมื่อกี้รถจม เออเอ้ยเออเออนี่เลย
พาไปส่งเลย
ตรงนี้เหรอเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอกระโดดก่อน ขอกระโดดก่อนดีพีเจทีกดสเตสมันเป็นอย่างนี้เหรอ อย่างนี้เลยเหรอ มันคืออะไรอ่ะมันคืออะไรอ่ะนะอ่า
ก็ตาม
มันคืออะไรอ่ะสไลเดอร์เหรอ มันคือสไลเดอร์เหรอครีม
ไม่
มันคือสไลเดอร์เหรอเดี๋ยวเราขอขึ้นไปหน่อยดิแต่มันขึ้นไปมันขยายจอไปมัน มันเกิดอะไรขึ้น เออขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปอ้าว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 ขึ้นไปขึ้นไปดิเออจะมากระโดดทำไมเรา มันมันคือสไลเดอร์ใช่ไหมเนี่ยมันคือสไลเดอร์ใช่ไหม
นี่ตรงนี้ อีเปลี่ยนไปด้วย
อ๋อสไลเดอร์เหรอ เราไม่เคยเล่นเลยนะแบบนี้ เราเพิ่งมาเห็น เราเพิ่งมาเห็นตอนนี้เองนี่ครีมเอ้ย เราเพิ่งเคยเห็นมาก่อนเลย มันไหลไปตรงไหนอะ
ที่เอา
มันไหลไปตรงไหน
ก็ต ขึ้นรถ
ไหนไหนเกมมาไหนอะเกม
มานี่
เออเราเราอันเอ้ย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 ทุกคนเดี๋ยวเราขอจบคลิปแค่นี้นะเพราะว่าเครื่องเรามันยิ่งค้างค้างอยู่ด้วยนะโอเคโอเค